สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ นำความเป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่านนะครับแหม พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ องค์เดียวทั่วไทยแคล้วคลาดปลอดภัยครับ ขอบคุณอาจารย์ประกอบกิจครับ นี่แหละครับ คนดีๆ คนดีๆ คนดีๆครับ เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแล้วครับ นี่ก็คือ พระผงพุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์ พระ ผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์งดงาม ผมเป็น คนแปลกๆ หรือว่านิสัยที่ติดมาเสมอๆก็คือว่า เห็น พระผง ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ พิมพ์ไหนก็แล้วแต่ พบเจอมาต้อง หยิบขึ้นมาตั้งจิตอธิษฐานนะโมสามจบอธิษฐานขอพร นะครับหลายครั้งหลายครั้งก็ โดยเฉพาะองค์นี้ก็ต้องบอกว่า ชื่นใจปีติสุข ขนลุกขนชันวุบวาบวุบวาบทีเดียว พุทธคุณเมตตา ศักดิ์สิทธิ์จริงๆสำหรับผมนะครับอันนี้ประสบการณ์ตรงของผมเอง Big Ass รายการของเรา นะครับก็คิดว่าจะ เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆเผื่อท่านคิดถึง วัดวาอารามคิดถึงครูบาอาจารย์ไปไหว้พระไปทำบุญไปนั่งสมาธิเดินจงกรมหรืออะไรอะไรก็ได้ที่ท่านมีรอยยิ้มมีความสุข ในสถานที่วัดวาอารามสืบพระศาสนา ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ เพียงนิดเดียว เพียงคิดถึงและไปทำนะครับเพียงเล็กน้อยรายการทั่วไทยไปกับ Big Ass ก็แฮปปี้และมีความสุขครับ นี้ ท่านก็บอกว่า พุทธคุณ108ครับคุณ Big Ass อธิษฐานขอพร ศักดิ์สิทธิ์มากๆศักดิ์สิทธิ์มากๆก็ มีเรื่องราวการ ทะเลาะเบาะแว้งลองของ ยังบอกว่ารอดและแคล้วคลาดมาเสมอ ครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้อาจารย์เล่าให้ฟังว่า เห็นกับตานะครับ ผลใกล้ชิด แม้กระทั่งตัวอาจารย์เองก็เคยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยมาเดินทาง เรียกว่าตั้งแต่พกตั้งแต่บูชามาไม่เคยได้มีอุปสรรค ไม่เคยได้มีอันตราย อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ขยายความให้ทราบนิดหนึ่ง ครับ อีกทั้ง ตั้งจิตอธิษฐานขอโชคลาภที่ผ่านมา ก็ มีโชคมีลาภตามสมควรตามนั้น นะครับ อาจารย์บอกว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาบารมีด้วย นะครับ มีโชคลาภมากน้อยแล้วแต่บุญกุศลที่เราเคยทำมาด้วย ความศรัทธาด้วย อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการค้าขาย ไปทำงาน ไป ติดต่อธุรกิจการงานต่างๆนะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบบูชาขอพร ก็ส่งผลให้โชคดีมี ความสำเร็จในการงานอย่างน่าอัศจรรย์นะครับ อาจารย์เล่าให้ผมฟัง ผมก็มาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้ฟังอีก ท่อนหนึ่งตอนหนึ่ง มีประสบการณ์ ดังที่เล่าให้ฟังมาแล้วข้างต้น ผมจะนำมาบูชาติดตัวติดรถติดบ้านติดสำนักงาน ต้องขออนุญาตว่าขอให้มีประสบการณ์จะเห็น เพื่อเป็นความมั่นคงมั่นใจนะครับ มีประสบการณ์มาแล้วทั้งนั้น นั่งสนทนาส่องพระกัน อากาศดีมาก ผมก็ส่องพระไป นะครับ อาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าประสบการณ์หลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ วัดนั้นวัดนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ มีความเหนียวคงกระพัน ยิงฟันไม่เข้าว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย ถึงจะเป็นเรื่องของการขอโชคขอลาภนะครับ หลายท่านก็ชอบใช่ไหมครับ อยากให้ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆนะครับ ท่านทั้งหลายนะครับ เพื่อนเพื่อนสมาชิก แวะมานะครับ โทรมานะครับ ได้ความรู้มีความสุขแน่นอน นะครับ แต่ถ้าท่านมาที่นี่นะครับ แม่มาง่ายนะครับมาหาอาจารย์นี่ผมจะบอกว่ากระซิบบอกว่า ท่านโชคดีได้พระกลับไปแน่นอนไม่ต้องเช่าหรอกอาจารย์ก็ใจดีนะครับ นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ถ้าถูกใจก็กดแชร์กดไลค์ท่านใดมีประสบการณ์ นะครับ เล่าสู่กันฟังเขียนมาผมก็ขออนุญาตในการที่จะ มาเล่าสู่กันฟังใน คลิปต่อๆไปวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนาวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ